4งงไหมเนี่ย เอาไหม อ่ะ ครูย้าย y ไปนะ ถูกไหมคะ เออย้าย y ก็แปลว่าย้าย y แล้วย้าย4มาหาใช่ไหม เพราะฉะนั้นจากตรงนี้
จะไปหาซื้อที่ไหนดีเนี่ย เฮ้ยอาบน้ำดีกว่า เฮ้ยสายแล้ว เพื่อนมากันแค่นี้เหรอ
ก็มากันแค่นี้แหละเอาอะไรเยอะ
นึกว่าจะไม่มากันซะแหละ ดูแล้วสอน ดูหน้าจอใครอยากติววันนี้กับอุตส่าห์มาให้ นะ วันนี้จะสอนเรื่อง โดเมนกับเรนจ์ นี้ตัวเธอ ถามข้อนี้สิ
ทำไม่ได้อธิบายใหม่ได้ไหม
แล้วเธอหลับทำไมล่ะ กลับไปนะเดี๋ยวฉันสอนใหม่ แค่เปิด มาเดี๋ยวฉันสอนให้ โดเมนกับ range นะดูไว้ดีๆโดเมนเนี่ยเอาตัวด้านหน้า เนี่ยโดเมนเนี่ยเอาตัวด้านหน้าส่วน range เนี่ยจะเอาตัวด้านหลังเนี่ยพวกนี้จะอยู่เป็นตัวด้านหลังแต่เขียนในรูปแบบเซตนะ อย่างนั้นแหละฟังไว้แล้วไม่ต้องเข้าใจตอนนี้ก็ได้ มาเดี๋ยวฉันจะเขียนให้ดูเช่นโดเมนเนี่ยจะดูตัวหน้าของเซตแรกๆใช่ไหมที่มันจะเป็น1กับ2 1กับ4 3กับ6 4กับ8อย่างนี้เขียนเป็นเซตนะมันก็จะได้เป็นเซตของ1 2 3และก็4แต่ถ้าสมมติมีตัวซ้ำล่ะถ้าสมมติว่ามีตัวซ้ำในกรณีนั้นนะก็ให้เขียนตัวเดียวก็ได้หรือสามารถเขียนเป็น2ตัวก็ได้สมมติว่าโจทย์นี้มีเพิ่มอีกเป็น4กับ7ละกันเป็นแบบนี้โอเคเขียนเพิ่มไม่สงสัย เราก็สามารถเขียนแบบเพิ่ม4เข้าไปในตรงนี้ได้แต่ว่าจะเขียนเป็นตัวเดียวก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ส่วน range เนี่ยเอาตัวหลังซึ่งจะเป็น2 4 6แล้วก็8ซึ่งอยู่ของตัวหลังของพวกนี้ในเซตนี้ด้วย ครูจะลองเขียนดู ไป ไหนๆก็ พอเวลาก็พอสมควรแล้วล่ะมา ง่ายๆยากๆผสมปนเปกันไป
ทำแล้วไงเวลาทั้งวัน
ทำยังไงก่อน จินนี่จ้าจินนี่จ้า
แกเป็นใคร
ก็จินนี่ไง
นายมาได้ยังไงอ่ะ
ก็แกทำบ้านเราแตกอ่ะ
นายมาทำอะไร
เรามาทวงคืน แล้วก็มาช่วยแก เผื่อแกซื้อบ้านใหม่ให้เรา
งั้นข้อนี้ทำยังไง
ข้อนี้อ่ะ
มา ก็เวลาก็ผ่านล่วงเลยมา เดี๋ยวเขียนข้อสอบนี้แล้วกันก็นานแล้ว ครูว้าวคุณมีกับคุณ ชื่อของกับตัวหนังสือเฉยๆ นะ หวังว่าเดี๋ยว อ่ะไม่ละกันตรวจวันนี้รู้คะแนนวันนี้เลยดีกว่า แค่3แถวตรวจแป๊บเดียวเอง อ่ะ รู้คะแนน อ้าวอีหลับ อีหลับมาติวนะไม่ได้มาเล่น วิธีของเธอเนี่ย นะ
ใจทำด้วยนะ
วิธีโบราณมาก
ได้แค่นี้แน่
ฉันนึกว่าคนอียิปต์คนที่ไหน
ของมันตั้งใจ
มาทำให้
บ้างเนี่ย
แต่ก็ได้คำตอบเหมือนกันแหละเนาะ
ก็ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ยุติธรรม
ป้าก็4 โมงพอดีกินหมูกระทะปะ
ไปไป
Let's go Let's go
เผื่อจะได้ กลับบ้าน ใครกลับคนสุดท้ายเอาไปเจอจินนี่นะ
แล้วกัน
อุ้ยลืมของ
จินนี่จ้าจินนี่จ๋าสวัสดีจ้า
อะไรอ่ะ จะเป็นใคร
ก็จินนี่ไงที่ช่วยแกทำข้อสอบอ่ะ
ไม่ใช่ตัวนี้นี่
ก็เสื้อม่วงมันเชยอ่ะก็เลยอยากใส่ชุดแบบแกบ้าง
ขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันอะ
โอ้เรื่องแค่นี้เองอย่าลืมซื้อบ้านใหม่ให้ด้วยล่ะ
โอเค หายไปไหนแล้วอ่ะ นึกว่าผีแวบไปแวบมา อ้าวเพื่อนหายไปไหนหมดแล้ว ไม่รอเลย กลับบ้านคนเดียวก็ได้วะ
นี่ตัวเธอ ฉันมีของ
อะไรอ่ะ
ฉันไม่รู้ เอาไหมล่ะ ฉัน ช่วงนี้ขัดสนเรื่องเงินอ่ะ ก็เลยเอาของเก่าที่บ้านมาขาย เธอพอจะซื้อช่วยฉันหน่อยได้ไหม
เท่าไหร่
ก็
ที่ฉันถูกๆได้ปะ
50 เท่าไหร่ละ50 บาทได้ไหมล่ะเพราะช่วงนี้
โอเคได้ได้
ฉันจนเดี๋ยวนี้เงิน50 บาทหายากมากแพงมากเลยอะ
โอเค
สแกนนะ
เออ
เดี๋ยวฉัน สแกนโอเคมา เอาคือเอา ขอบคุณมากนะแบบบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะ
ว่า อะไรวะเนี่ย โอเคเอาไปแก้ขัดก่อนแล้วกัน ซื้อมาคืนแล้วนะไม่ต้องมาช่วยแล้ว
เออย้าย y ก็แปลว่าย้าย y แล้วย้าย4มาหาใช่ไหม เพราะฉะนั้นจากตรงนี้
ไปอาบน้ำดีกว่า